ลวดลายและสีสันที่สดใสบนผืนผ้าเป็นงานฝีมือที่ชาวบาหลีภาคภูมิใจ เพราะจากคำบอกเล่าบอกว่าสตรีบาหลีจะทอผ้าเป็นแทบจะทุกคน เพราะเป็นหนึ่งงานของผู้เป็นแม่ชาวบาหลีจะต้องสอนให้ลูกสาวทอผ้าเป็น ซึ่งเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาแต่ช้านาน และการทำผ้าบาติกก็ถือเป็นนวัตกรรมภูมิปัญญาของชาวอินโดนีเซียเพื่อสร้างสีสันบนเครื่องนุ่งห่ม ซึ่งจริงๆแล้วนั้นผ้าบาติกมีกำเนิดมาจากชวา ซึ่งเป็นอีกเกาะใหญ่เกาะหนึ่งของประเทศอินโดนีเซียในขณะที่บาหลีเป็นเกาะอีกเกาะหนึ่งในกลุ่มหมู่เกาะซุนดาน้อย แต่อยู่ห่างจากเกาะชวาซีกตะวันออกเพียงทะเลกั้นระยะทางไม่กี่กิโลเมตร ทำให้ได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมคล้ายๆกัน นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาบาหลีนิยมมาชมการสาธิตการทำผ้าบาติกแบบพื้นเมืองที่หมู่บ้านท็อปปาติ ที่เริ่มต้นจากเขียนขี้ผึ้งเหลวบนผืนผ้าและนำไปย้อมสีให้เกิดลาย หมู่บ้านแห่งนี้เป็นแหล่งกำเนิดของผ้าบาติกที่สวยงามในฝีมือระดับส่งออก แน่นอนว่าผ้าบาติกของที่นี่ราคาจะค่อนข้างแพงกว่าผ้าบาติกที่อื่น เพราะพวกเขาถือว่าเป็นงานแฮนด์เมดเพื่อส่งออกจำหน่ายไปทั่วโลกและมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง สีสันและลวดลายแตกต่างจากประเทศอื่นๆ ส่วนใครไม่อยากได้ผ้าบาติกแต่อยากได้ลวดลายบาติกเป็นที่ระลึก เขาก็รับจ้างเขียนลงบนเสื้อ ส่วนใหญ่จะเขียนที่แขนเสื้อ เลือกรูปลาย หรือเขียนชื่อตัวเอง คิดราคาเพียงหนึ่งดอลลาร์เท่านั้น ซึ่งเสื้อที่เหมาะจะเขียนคือสีขาวหรือสีอ่อนๆ เขียนแล้วทำให้เห็นสีสันใหม่บนผ้าที่ดูสวยดี งานศิลปะฝีมืออีกรูปแบบหนึ่งของชาวบาหลีที่สามารถเห็นได้ทั่วไปตลอดเวลาที่เดินทางอยู่ในบาหลี คือการแกะสลักหิน ในสมัยก่อนงานหินส่วนมากจะใช้ในการตกแต่งวัดหรือวังเท่านั้น แต่ในปัจจุบันได้ถูกนำมาใช้ตกแต่งในสถานที่อื่นๆด้วย และกลายเป็นการตกแต่งที่เรียกว่าบาหลีสไตล์ ซึ่งคนไทยมักจะคุ้นเคยกับคำว่าการจัดสวนในสไตล์บาหลี นั่นก็คือนอกจากจะมีต้นไม้ต้นหญ้าที่จัดเป็นสวนหย่อมแล้ว ยังนำรูปแกะสลักต่างๆมาวางเพื่อเพิ่มทัศนียภาพในการชมด้วย ซึ่งการแกะสลักหินในบาหลีถือเป็นศิลปะอุตสาหกรรมการตกแต่งที่ได้รับความนิยมอย่างมาก แต่น่าเสียดายที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ไม่สามารถซื้อหากลับประเทศตนได้ เพราะน้ำหนักของหินแกะสลักแต่ละชิ้นหนักพอสมควร จึงได้แต่ชื่นชมในฝีมือและความประณีตเท่านั้น นอกจากหินแกะสลักแล้ว งานไม้แกะสลักก็ยังพบได้ทั่วไป ซึ่งสมัยก่อนจะพบได้ที่วัดหรือวัง แต่ในปัจจุบันก็ได้กลายมาเป็นสินค้าที่คนทั่วไปหาซื้อไปตกแต่งอาคารสถานที่ แต่ก็ยังคงความเชื่อเดิมๆอยู่บ้าง เช่น จะนำงานไม้แกะสลักรูปเทวรูปไปประดับที่ประตูทางเข้าเพื่อเป็นการป้องกันปีศาจร้าย ศิลปะอีกรูปแบบหนึ่งของชาวบาหลี คือภาพวาดแบบดั้งเดิมของชาวบาหลีจากหมู่บ้านกามาสัน ซึ่งจะรวมตัวอยู่ในแหล่งเดียวกันนี้ และวาดภาพเพื่อตกแต่งปราสาทราชวังหรือวัดตามการจ้าง จึงทำให้ศิลปะการวาดภาพแบบกามาสันเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางไปทั่ว สไตล์การวาดภาพของนักวาดแห่งหมู่บ้านกามาสัน เป็นศิลปะในสไตล์วายังของชวาตะวันออก ซึ่งเป็นภาพวาดในลักษณะสองมิติ ส่วนมากจะเป็นรูปคนครึ่งตัวหรือ portrait นอกจากนี้ยังมีภาพวาดที่ได้รับอิทธิพลจากศิลปะตะวันตก เกิดแนวทางการวาดภาพของกลุ่มปิตามหาในเมืองอูบุด ซึ่งเป็นแหล่งที่ตั้งแกลเลอรี่ และที่ชุมนุมของจิตรกรในปัจจุบัน โดยภาพวาดต่างๆ นักท่องเที่ยวสามารถเข้าถึงได้ง่าย ทั้งที่อยู่ในแกลเลอรี่ และตลาดชุมชนทั่วไป ก็มีวางจำหน่ายให้เป็นที่ระลึกด้วยเช่นกัน สุธีมลายทองถ่ายภาพ Phanu Matchima โทรทัศน์แห่งประเทศไทย รายงาน